ครับ อยู่ที่ครัวไม้น้ำนะครับอำเภอสังคม นะครับ หมกปลาแม่น้ำโขงมาร้อนๆหม้อดำๆอย่างนี้ครับ <coughs> หมกหม้อดินมาแล้วครับ หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็นี่สั่ง ต้มยำไปนะครับต้มยำปลาน้ำโขงแล้วก็ คะน้าผัดหมูกรอบคะน้าอร่อยมากครับที่ลองชิมไปแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณนะครับ ที่อยู่ก่อนถึงอำเภอสังคมประมาณ10กว่ากิโลนะฮะ แล้วก็เป็นจุด ที่ตอนเช้าๆเขาขึ้นไปชมวิวชมหมอกที่ภูห้วยสันนะฮะ อยู่ตรงบ้านม่วงนะครับบ้านม่วงนี่ก็เป็นน้ำโขงนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับตรงนี้โขดหินอะไรเยอะแยะ
ดีว่ะ เพื่อความ ถูกต้อง
นี่ครับเป็นปลา ก็ไอเดียดีนะครับเอาใส่หม้อมา
นะหม้อร้อน หม้อดำ
รสชาติสดชื่นครับ ปลาสด
มีโหระพาด้วย
เข้ากันกับเนี้ย หอมผาครับหอม
เฮ้ยนี่มันมีปลาไม่มีเกล็ดนี่นะ
อร่อยครับ
ใช่มันจะกินได้ที่นี่ เพราะมันไม่คาว
อืม
หลนแหนมนะครับ ก็คือเป็นหลนแต่เป็น เอาแหนมมาทำหลน นะครับหน้าตาน่าลองมากครับนี่เป็น แหนมนะครับแล้วก็ข้นๆแบบหลนนะครับใส่ไข่ด้วย แหนมใส่ไข่แล้วมาหลน เดี๋ยวลองดูครับว่ารสชาติยังไงมีผักนะฮะ ลองดูครับ หลนแหนม เพิ่งเคยทานนะครับอยู่ที่ครัวไม้น้ำนะฮะ ที่อำเภอสังคม นี่ครับน้ำโขงฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวครับ รสชาติแบบหลนจะใส่แหนม นะ ตัวแหนมอาจจะไม่ได้กระโดดออกมามากนะแต่ว่า มันมีรสสัมผัสของแหนมนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ใครที่ชอบทำแหนมทานแหนมนะครับแล้วก็มีไข่ แต่ใส่แบบหลนนะครับมีเต้าเจี้ยวมีอะไรใส่ ใช้ได้นะครับ คือเป็นเครื่องหลนอีกอย่างหนึ่งที่ มีการพลิกแพลงประยุกต์ใช้ ผมก็ไม่ทราบนะว่าเขาปรุงยังไงเนี่ย แต่ว่าถ่ายมาให้ดูกัน นี่ครับเต้าเจี้ยวนะฮะมีพริก เหมือนกับมีหอมซอยมันด้วยนะ จะทานกับข้าวร้อนๆนี่อร่อย นะครับไม่ผิดหวังความเป็นหลน หลนแหนมครับที่ครัวไม้น้ำอำเภอสังคมครับผม ก็ไข่เจียวครับหน้าตาไข่เจียวของครัวไม้น้ำนะครับ